รางวัลเพื่อนได้100 บาทนะครับ
ผมบอกได้เลยพี่ๆผมบอกตรงนี้เลยนะ
ว่า
จะขโมยใคร
ฮะ
พูดดีๆนะคำแจ็ค
ฮะ
พูดดีๆเป็นผู้
ให้ไปถึงก่อน
เท่ากับว่าอีกหนึ่งคนจะติดลบ100นะครับ
ผมบอกได้เลย
ว่า
ขาเราเปียกแล้ว
ขาเราเปียกแล้ว
เราไม่สามารถเอาขาเหยียบได้แน่นอน
เราจะทำยังไง
ถ้าคุณพลาดได้ฝั่งซ้ายหรือขวาถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้
แต่รูดเอา
อย่าตกทำใจได้เลย มันใส่ไม่ได้แล้วก็จะเอานะเอานะสาม
เมื่อกระเฮียนมัน
ผมก็ให้กำลังใจคอยแน่
เฮ้ยให้กำลังใจแน่
เอายังเอายัง
เอายัง ขั้นที่หนึ่งขั้นโอ้ย
ฮะโอ้วะ
เด็กเด็ก
เด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะ
ไม่ผมจะตูดไปแบบหนอนไง
เพราะว่ามันไม่สามารถเดินได้
ใช่มันเหยียบไม่ได้พี่ล้มแน่นอนใช่
ลองดูตูด
ขั้นที่หนึ่งคำแจ็คมาแล้วขั้นที่หนึ่งนะครับ
อีร้อยอีร้อยอีร้อยอยู่ใส่
ก้าวไปขั้นที่สองโอ้ยมีจุดพักใหม่อันนี้กรรมการยังคิดไม่ทันเลยนะครับ
ผู้ไหนพี่นักข่าวทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไร
คือ
อันนี้ยังอยู่ขั้นที่สองอยู่ ต้องไปให้ถึงขั้นที่สามนะ
สามนะสามนะ
แล้วก็
เสียจังเลย
ระวังตกนะตก-10นะ
ลบ10เหรอ
ใช่เมื่อกี้-10ไปเลย
โอ้ยมันก็เหมือนจะพูดได้เฮ็ดนี่
เอาน้ำมันทาไว้ที่นี่
ถึงแล้วนะครับคำแจ็คถึงแล้วค้างไว้ก่อน ค้างไว้อย่างนี้แหละ
ลำดับที่สอง
ลำดับที่สองพี่นัท
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับเล่นซ้ายแทงขวานะครับโอ้โหยกมือขวาเตะซ้าย
เอ๊ะไม่ใช่นี่หว่ามาคนหญิงงาน
เอานะกรรมการนะ
แล้วแต่กรรมการนะว่าจะมองเห็นตัวเลขไหนนะ
เอาเลยนะกรรมการ
แล้วแต่กรรมการนะครับว่าจะเลือกเลขไหนนะ
เห็นเลขอะไร
กรรมการบอกมาเลขอะไร
ชูนิ้ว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 เลขสาม
เอาอันไหนก็ได้ลูกเอาอันไหนก็ได้
เลขสาม
หันไปบอกทางนู้นหันไปบอกทางนู้น
เลขสาม
เลขสองเย้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เลขสองนี่ได้เงิน100ดิ
เลขสองพี่นัทได้เงิน100 บาทแต่ว่าเรายังไม่ถามคำแจ็คเลยว่าจะขโมยเงินใคร
เดี๋ยว
ให้มันตัดสินใจให้เวลา
เขายังไม่ขึ้นหรอเขาได้200เลยเหรอ
ได้100ได้100
ผมตกตั้งแต่นู่นยังไม่ได้ติดลบอีกนะติดลบอีกโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเฮ้ยขาก็สั้นไปยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวรอคำแจ็คตัดสินใจว่าจะขโมยเงินใครนะครับผม
ตำแหน่งที่สองคือตรงนี้นะครับนี่ตำแหน่งที่สอง
พี่นัท100แล้ว
โอเค
มา
แต่คำแจ็คสามารถขโมยได้100นะครับ
โอ้ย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 
เหรอ ดังแล้ว
รอดรอดคำแจ็ครอด
อันนั้นก็ทำอะไรกันนะ
หนึ่งสองพอพี่นัท อยู่นั่นอยู่นั่น
เดี๋ยวถามทีมงานก่อน มึงฝังเสาแน่นใช่ไหม
แล้ว
ไม่ใช่ฝังเสาแน่นไหม นะครับอยากรู้
นี่
เดี๋ยวอย่าหายใจ เราสองคนรวมกันร้อย
เมื่อก่อนขึ้นแข่งขันพี่นัทถามว่าทำไมต้องทำเป็นกลมๆรู้หรือยัง รู้แล้วนะ
คำแจ็ค นี่บอกเลย
ต่อไปท่านที่สาม พี่เหลือมพาเพื่อนเอาไปใส่ละ
อ้าว
พี่เหลือมพี่เหลือม
ครับพี่เหลือมหาย
ครับผมโยนได้หมายเลข4เฮ็ดจังไดนี่
บ่มีมันมีสามเลข
มันมีสามเลข
ตามกติกานะ
ช็อตเลย
ถ้าพี่เหลือมโยนได้3นะครับถ้าพี่เหลือมโยนได้3พี่เหลือมต้องผลักพี่นัทตกนะครับผม ต้องผลักคำแจ็คตกนะครับผม
และใครตกลบ10
ใครที่ตกก็ลบ10นะครับ
โคลานลูกไอติมโคลานเข้าไปไอติมโคลาน
เอ DIY ลูก DIY
มีส่งสัญญาณ
โอ้มีส่งซิกด้วย
มีส่งสัญญาณด้วย
เดียว
แสดงว่ามีการยัดใต้โต๊ะเกิดขึ้น พี่เหลือมเป็นคนโยน
หนึ่งนะลูกหนึ่งนะหนึ่งนะลูก
ลูกเหลือมเดี๋ยวมาลูกเหลือม
น้องทารานะเป็นคนบอกว่าได้เลขอะไร
ต่อไปทาราเป็นกรรมการว่าเอาเลขอะไรนะลูก
ทาราบอกเลข10เลยลูก
พ่อก็พยายามส่งซิกอยู่ๆพ่อก็ส่งซิกอยู่ทาราเลือกเลยเอาเลขไหน2
ซิกอยู่เรื่อย เรียบร้อย เลข2รับเงิน100พร้อมกับ ไปให้ถึงไปให้ถึง
ตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้คำแจ็คจะขโมยเงินใคร
คำแจ็คมือเปล่าตอนนี้นะ ตอนนี้คำแจ็ค
ตอนนี้เขาได้คนละกี่ร้อยคนละร้อยเลยใช่ไหม ผมสามารถขโมยเขาได้100
ใจก่อน
พี่เหลือมผมขอโทษนะพี่
พี่เหลือมใจเย็นนะพี่เหลือมหนู
พี่เหลือมผมขอโทษนะ
เขาเราจำได้ไหมเราซ้อนท้ายกันน่ะ
ใช่ใช่พี่นัทเอาผมขอโทษนะพี่
เริ่มลำเลิกบุญคุณนะเริ่มลำเลิก
บุญคุณก็มีส่วน
พี่ให้พี่นัทกับพี่เหลือมโอส้มกัน
อ้าว
โอส้มโอ้โห
ใครแพ้มาใครแพ้เสีย100
มุกกทมมากโอส้ม
ใครแพ้เสีย100
ก้าวพี่เหลือมมาก้าวแรกแล้วก้าวแรกพี่เหลือมมาแล้ว
อย่างน้อยที่สุดผมก็ได้90 บาท เพราะลบไปแล้ว10
ทำยังไงอ่ะ
ตอนนี้คำแจ็คเลือกอยู่ว่าจะขโมยเงินใคร